หุ้นโภคภัณฑ์หุ้นที่มือใหม่ควรต้องระวังเป็นพิเศษ ซึ่งหุ้นกลุ่มนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับปิโตรเคมี เกี่ยวกับการเดินเรือ เกี่ยวกับเหล็ก เกี่ยวกับน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ ผมยังคงยืนยันว่ามือใหม่ควรจะเลี่ยงมันไปก่อนนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่คุณจะลงทุนอะไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเข้าใจ business model หรือโครงสร้างการทำงานของตัวธุรกิจไปได้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะมีความได้เปรียบ แต่ต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มนี้หลายต่อหลายครั้งมันไม่ได้พึ่งพาแค่ปัจจัยในเศรษฐกิจของบ้านเราเท่านั้น แต่มันพึ่งพาปัจจัยเศรษฐกิจของโลกด้วยเช่นเดียวกัน และหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันกำหนดอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งราคาของตัวสินค้าหรือราคาของผลิตภัณฑ์ มันเลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณจะลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวโครงสร้างของตัวธุรกิจเท่านั้น แต่คุณจำเป็นที่ต้องติดตามข่าวสารหรือว่าเข้าใจโครงสร้างของเศรษฐกิจของโลกหรือปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย แต่แน่นอนถ้าคุณไม่ได้เข้าใจทั้งหมดตรงนั้น นั่นหมายความว่าเกิดคุณกระโดดเข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็นความเสี่ยง ถ้าเกิดว่ามันมีข่าวร้ายเกิดขึ้นสักนิดหนึ่งครับ มันย่อมส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงลงระนาว